เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาที่หอประชุมโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครพลตรียงยุทธ ขันทวีผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า มอบหมายให้พันเอกภูเบศรธรรมบุตร รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมหมออ้วมช่วยชีวิต สองพันยี่สิบสาม โดยมีพันเอกสุวัชชัยเต็งศิริกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายกฤษศรีวรา คณะแพทย์จากโรงพยาบาลค่ายกฤษศรีวราเป็นวิทยากรดำเนินการฝึกอบรมให้ความรู้ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น การช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานและการใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติให้แก่น้องๆนักเรียน เพื่อให้มีความรู้และสามารถให้การปฐมพยาบาลเบื้องต้น ฝึกทักษะด้วยสถานการณ์จำลองกับหุ่นสาธิต เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมสามารถช่วยเหลือตนเองและบุคคลใกล้ตัวได้อย่างถูกต้องปลอดภัย และมีประสิทธิภาพก่อนทีมบุคลากรทางการแพทย์จะมาถึงหรือก่อนส่งต่อผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลใกล้เคียงทีมประชาสัมพันธ์มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า รายงาน